คือเขาจับงูมาผูกด้วยเชือกเหนียวเส้นหนึ่ง จับจระเข้ จับนก จับสุนัขบ้าน จับสุนัขจิ้งจอก จับลิง มาผูกด้วยเชือกเหนียวเส้นหนึ่ง เส้นหนึ่งหนึ่ง แล้วผูกรวมเข้าด้วยกันเป็นปมเดียวในท่ามกลางปล่อยแล้ว นึกออกไหม นึกออกไหมเอาเชือกมา หกเส้นสัตว์ก็หกตัว แต่ละเส้นก็เอาไปผูกไว้กับสัตว์ ส่วนปลายอีกด้านหนึ่งก็เอามาผูกรวมกันเลยหกเส้นเนี่ยเอามาผูกเป็นปมเดียว นะ ภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นสัตว์เหล่านั้นทั้งหกชนิด มีที่อาศัยและที่เที่ยวต่างๆกัน ก็ยื้อแย่งฉุดดึงกันเพื่อจะไปสู่ ที่อยู่ เพื่อจะไปสู่ที่อาศัยที่เที่ยวของตนของตน งูจะเข้าจอมปลวก จระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นไปในอากาศ สุนัขบ้าน สุนัขจะเข้าบ้าน สุนัขจิ้งจอกจะไปป่าช้า ลิงก็จะไปป่า ครั้นเหนื่อยล้ากันทั้งหกสัตว์แล้วสัตว์เหล่าใดมีกำลังมากกว่า สัตว์นอกนั้นก็ต้องถูกลากติดตามไปตามอำนาจของสัตว์นั้น ข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุใดไม่อบรมทำให้มากในกายคตาสติแล้ว ก็คือไม่พยายามเอาจิตอยู่กับกายไม่มีสติ เมื่อจิตมาอยู่กับลมหายใจหรือว่าจิตอธิษฐานการงานบางทีก็ทำงานอย่างหนึ่งอยู่แต่คิดไปอีกอย่างหนึ่ง อย่างนี้นะ เมื่อ ภิกษุใดไม่อบรม ทำให้มากในกายคตาสติแล้วตาก็จะฉุดเอาภิกษุนั้นไปหารูปที่น่าพอใจ รูปที่ไม่น่าพอใจก็กลายเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง ก็คือเราตั้งความหวังไว้ คือเราไม่มีความสุขกับการเอาจิตอยู่กับกายเราก็จะไปหาความสุขจาก ความเพลินไปหาความเพลินทางตาจากรูปที่เห็นด้วยตา เมื่อเราตั้งไว้ว่าเราชอบอย่างนั้นชอบอย่างนี้ แต่ไปเนี่ยมันไม่เจอสิ่งที่เราชอบบางทีมันก็ไปเจอรูปที่ไม่น่าพอใจเพราะเราตั้งธงไว้ไงตั้งธงไว้ว่า เราชอบอย่างนั้นอย่างนี้มันก็เลยไปชอบไปเจอสิ่งที่เป็นตรงกันข้ามมันก็เกิดความรู้สึกอึดอัดขยะแขยง แต่ถ้าเราผัสสะ หมายถึงว่าเราก็ใช้ชีวิตประจำวัน มีกายคตาสติอยู่ แล้วก็ไปเจออะไรถูกใจ หากว่าความถูกใจความพอใจเกิดขึ้น เราไปเจออะไรไม่พอใจเราก็รู้ ว่าเราไม่พอใจแล้วเจอนี้ถ้าเรามีสติอยู่อย่างเนี้ยแปลว่าเรา ระลึกได้มีสติอยู่มีวิชาอยู่ ถ้าใครหลงไป คิดต่อไปพอใจหรือไปไม่พอใจ
จะกลั บบ้าน
ก็จะเกิดก็มันเป็นเหมือนตัณหาความทุกข์ก็จะอยู่ยาว นะ เพราะว่าความพอใจก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ความไม่พอใจก็เกิดทุกข์ ก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ยาวแต่ถ้าเราไม่ตั้งใจ เราก็ตั้ง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราเห็นจิตว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันก็ไม่เป็นการไม่ผูกจิตติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลิน ความ พอใจความไม่พอใจนั้นก็ดับเร็ว หูก็เหมือนกัน ต้องไปฟังเพลง ต้องไปฟังอันนู้นอันนี้ ก็หูก็จะจุดเอาภิกษุนั้นไปหาเสียงที่น่าฟัง เสียงที่น่าฟังก็คือที่ตนชอบไง นะ เสียงที่ไม่น่าฟังไม่ตรงกับอนุสัยก็กลายเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง นะ เพราะเราตั้งตรงไว้ก่อน จมูกก็จะจุดเอาภิกษุนั้นไปหากลิ่นที่น่าสูดดม กลิ่นที่ไม่น่าสูดดมก็กลายเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง ลิ้น ก็จะจุดเอาภิกษุนั้นไปหารสที่ พอชอบใจ รสที่ไม่ชอบใจก็กลายเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง กายก็จะจุดเอาภิกษุนั้นไปหาสัมผัสที่ยั่วยวนใจ สัมผัสที่ไม่ยั่วยวนใจก็กลายเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง และใจก็จะจุดเอาภิกษุนั้นไปหาธรรมารมณ์ที่ถูกใจ ธรรมารมณ์ที่ไม่ถูกใจก็กลายเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง ข้อนี้ก็ฉะนั้นเหมือนกัน เพราะนั้นให้เราดูว่า ตรงนี้ก็มีอายตนะภายใน ตา ในตัวเราเนี่ยก็จุดไปหาอายตนะภายนอก หารูป ไปด้วยใจที่เรา มีสัญญาจำไว้ว่าอย่างนั้นเราอยากไปหารูปอย่างนั้นไปหาเสียงอย่างนั้นฟังให้ถูกใจพอเราตั้งตรงไว้เนี่ยในโลกนี้มันไม่ได้มีรูปมีเสียงมีกลิ่นที่เราชอบใจอย่างเดียวเราเคยจำได้ว่าแบบนี้เราไม่ชอบ เราอยากไปหาแบบนี้แต่ใน โลกนี้มันก็มีทั้งสิ่งที่เราถูกใจไม่ถูกใจ